มีทุกอาชีพ เมียน้อยนายกรัฐมนตรีก็มี เมียน้อยรัฐมนตรีไม่ใช่นายกรัฐมนตรีเมียน้อยประยุทธ์เมียน้อยรัฐมนตรีก็มี มาหาฉันน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็มาเอาของไปเหมือนกัน เพราะว่าพวกรัฐมนตรีนี่ไว้ใจไม่ได้ มันตอแหลเก่ง มันเป็นแบบว่าไม่ใช่ตอแหลหรอกไม่ใช่เชิงตอแหลพวกรัฐมนตรีอ่ะมันจะแบบว่าปากหวาน แล้วทำให้แบบผู้สาวเนี่ยเขาหลง หลงแล้วก็เกิดว่าเขาเป็นเสน่ห์ไงเขามีเงินอ่ะ เขามีเงินเขามีทองเขามีเสน่ห์ พวกยศพวกนายพลนายพันเหมือนกันเขามีเสน่ห์ใครๆก็อยากซี่เขาใครๆก็อยากประทานจิมีให้เขา แล้วเป็นไงล่ะไม่ใช่มีแค่เราไงเขาไม่ได้เลี้ยงเราคนเดียวจำใส่กะโหลกเธอไว้นะจำใส่สมองแอนสองแคมแตกเธอไว้ พวกรัฐมนตรีนี่เขาดูดีนี่แต่เขาไม่ได้เลี้ยงเราคนเดียวเขามีผู้สาวเยอะเพราะว่าพวกนี้เขายศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่ ใครๆก็อยากเราไม่ต้องปฏิเสธหรอกเราอย่าเพิ่งดราม่ากันเราอย่าเพิ่งไปด่าเขาพวกรัฐมนตรีอย่าเพิ่งไปด่าเขาเราพูดถึงความเป็นจริงก่อนว่าพวกนี้เขามีเงิน เขาเป็นที่ตกตาต้องใจไปไหนนี่ผู้หญิงไปตะคุบเอาเขาเลยเขาต้องบอกถึงความเป็นจริงก่อน เขาอย่าเพิ่งไปด่าพี่ประวิตรเขาอย่าเพิ่งไปด่าพี่ประยุทธ์ถ้าพี่ประยุทธ์มาอยู่หน้าบ้านเธอนี่แล้วมากดกริ่งแล้วขอมานอนกับเธอนี่ฉันเชื่อ ว่า 1,000 ล้านคนจะเปิดประตูให้ประยุทธ์ 1,000 ล้านคนจะเปิดประตูให้ประยุทธ์เข้าบ้าน เธอจะฆ่าเขาหรือเธอจะซี่เขามันก็เรื่องของเธอแต่ 1,000 ล้านคนจะเปิดประตูให้พี่ประยุทธ์เข้าบ้านเธออย่าปฏิเสธเลย เธออย่าปฏิเสธเลยฉันก็หนึ่งในนั้นแหละ ฉันก็จะให้ เขาเข้าบ้านเหมือนกันเวลาเขามากดออดหน้าบ้านฉันนะ เธอจะไม่ให้เขาเข้าเลยเหรอ ฮะ เธอจะไม่ทำเพื่อประเทศชาติเลยเหรอโอกาสมาถึงแล้วรีบทำเพื่อทุกคนสิ อย่าให้บอกเลยว่าจะต้องทำยังไง เธอก็ทำเอาอย่าพูดดังสิ ก็พูดเบาไงเขาจะจับฉันเข้าคุกแล้ว ฉันมีจดหมายมา3 รอบแล้ว เห็นฉันอย่างนี้ฉันมีจดหมายจากทางการมา3 รอบแล้วนะ